สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับ ตัวนี้เป็นรอกมือสองครับ รอกแบบนี้เลยนะ ของ Shimano นะครับนี่ Shimano Freestone เอฟ วี เจ็ด นะครับ ก็ ผลิตมาเลเซียนะ เป็นโลหะทั้งตัวเลยนะครับ น่าจะเป็นอลูมิเนียม ตัวนี้เป็นงานช่างครับ ขายเป็นงานช่างงานอะไหล่นะ ก็ เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นงานช่างตรงไหน ก็นะครับหมุนมันฝืดนะ หมุน ฝืดแบบนี้เลย แล้วมันก็ขูด อะไรสักอย่าง ส่วนการกลับก็ นี่นะมันจะ เหมือนมันจะทำงานมันก็เดี๋ยวนะมันปรับได้ป่ะ มันปรับเลยเอาเป็นงานช่างแล้วกันครับ ก็ไปแก้ไขเอา แล้วก็ตัวนี้อีกตัวนึงให้ไป ไปด้วยกันเลย เพราะตัวนี้การกลับไม่ทำงานนะครับ สองตัวนี้ขายอ่า ขาย สองร้อยบาทครับรวมส่ง ก็ตีไปตัวละร้อยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ทำงานนะ เอ๊ะ เราไม่ทำงานนะครับ ต้องตรงนี้อะไรคลิกเสียง ตรงนี้ก็ไม่ดังนะ นี่อะไร ครับสองร้อยบาทรวมส่งครับ มีตัวเนี้ยสวยหน่อย เป็นชิมาโน่นะ ก็ลองไปแก้ไขดูครับ